大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่อง 地方地方 แปลว่าสถานที่ต่างๆนะคะอันดับแรกนักเรียนออกเสียงตามเราชื่อก่อนค่ะ 地方地方 ซึ่งคำนี้แปลว่าสถานที่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใบ้ให้นักเรียนหลังจากนั้นให้นักเรียนดูนะคะว่าสถานที่นี้คือสถานที่ใดโอเคไหมคะอันดับแรกสถานที่แรกนะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่รวมทั้งคุณครูนักเรียน เป็นสถานที่แห่งการให้ความรู้ค่ะ สถานที่นี้คือที่ใดเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหมเอ่ยสถานที่นี้นะคะก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ โรงเรียนนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า学校学校ออกเสียงยากนิดนึงนะคะนักเรียนลองออกเสียงตามดูชินะ学校学校แปลว่าโรงเรียนนะคะ แปลว่าโรงเรียนนี่คือสถานที่แรกของเรานะคะ ต่อมาสถานที่ต่อไปนะคะ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่แห่งความสุขเป็นสถานที่ที่มีห้องหลายๆห้อง มีทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องทานอาหาร อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะเต็มไปหมดเลยนะ เป็นที่ที่เป็นศูนย์รวมของครอบครัว คนในครอบครัวมักจะอยู่ด้วยกันในสถานที่นั้น นั่นคือสถานที่ใดเอ่ยนั่นก็คือบ้านนั่นเองนะคะ บ้าน บ้านภาษาจีนออกเสียงง่ายนิดเดียวค่ะ ออกเสียงว่าเจีย เจียออกเสียงตามหนูใช่นะคะ เจีย อีกรอบนึงนะคะ เจียซึ่งคำนี้แปลว่าบ้านนั่นเองค่ะ ต่อมาคำที่3นะคะ สถานที่ที่3 สถานที่แห่งนี้มีทั้งโจร มีทั้งตำรวจ เมื่อเราเกิดเหตุร้ายเหตุด่วนเราสามารถไปที่สถานที่นั้นเพื่อแจ้งความได้ เด็กๆคิดว่าสถานที่นี้คือที่ไหนเอ่ยติ๊กตอก ติ๊กตอก นึกออกไหมคะ นั่นก็คือสถานีตำรวจใช่ไหมคะ เป็นสถานที่ที่มีตำรวจเต็มไปหมดเลย เมื่อเราพบเจอปัญหาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ใดๆเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าสิ่งของต่างๆหายไปนั่นเอง เราสามารถไปที่โรงพักเพื่อแจ้งความได้นะคะมาดูซิสถานีตำรวจนะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าจิ่งฉาจี ออกเสียงอีกรอบนึงนะคะจิงฉาจี อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะ เด็กๆดู2ตัวแรก2พยางค์แรกนะคะออกเสียงว่าจิงฉา จิงฉา และตรงสุดท้ายค่ะคำว่าจีเด็กๆลองพูดคำว่าจีนะคะลองพูดคำว่าจีนะ จีหลังจากนั้นเราทำปากจูค่ะหลังจากเราพูดคำว่าจีเสร็จจะเป็นจี จี จี เห็นไหมคะมันจะกลายเป็น จี จี สังเกตไหมคะทีนี้เราเอาเขามารวมกันทั้ง3พยางค์ค่ะจิงฉาจี จิงฉาจี พอได้ไหมเอ่ย ลองออกเสียงตามเราชื่อค่ะรอบนึง จิงฉาจี โอเคคำนี้ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะต่อมาสถานที่ต่อมาเลยค่ะสถานที่แห่งนี้มีทั้งคุณหมอคุณพยาบาลเวลาเราไม่สบายเรามักจะไปที่นั่นกันค่ะนักเรียนคิดว่าสถานที่นี้คือที่ใดเอ่ย ลองคิดดูติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก นั่นคือที่ไหนคะ ที่นั่นก็คือโรงพยาบาลใช่ไหมคะโรงพยาบาลนั่นเองเคยไหมเด็กๆเคยเข้าโรงพยาบาลกันหรือเปล่า อาจจะเข้าไปอาจจะไปเพราะไปเยี่ยมคนป่วยใช่ไหมคะหรือว่าตัวเราอาจจะป่วยเองป่วยไข้ไม่สบายใช่ไหมก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อไปหาหมอรักษาตัวนะคะ คำว่าโรงพยาบาลนะคะออกเสียงว่าอีเย่น อีเย่นนักเรียนออกเสียงตามดูสิค่ะอีเย่น อีกรอบนึงนะอีเย่น คำนี้แปลว่าโรงพยาบาลนั่นเองค่ะโรงพยาบาล ต่อมาไปแบบรวดเร็วเนาะสถานที่ต่อมาค่ะเวลาเราจะไปจังหวัดอื่นๆหรือว่าจะไปต่างประเทศเรามักจะไปที่นั่นเสมอ ที่ที่ไหนที่เป็นสถานที่ที่ทำให้เราได้ไปต่างประเทศ ที่นั่นคือที่ไหนเอ่ย ที่นั่นก็คือสนามบินใช่ไหมคะสนามบินเพราะว่าเราจะไปต่างประเทศได้ก็ต่อเมื่อเรานั่งเครื่องบินไปนะคะเด็กๆเคยนั่งเครื่องบินไหมเอ่ยเคยไหม เรามาดูนะคะคำว่าสนามบินภาษาจีนออกเสียงว่ายังไง สนามบินออกเสียงว่าจี้ฉาง จี้ฉางนักเรียนออกเสียงตามเราชื่อค่ะจี้ฉาง อีกรอบหนึ่งนะคะจี้ฉาง ซึ่งคำนี้แปลว่าสนามบินนั่นเองนะคะต่อมาไม่รีรอเราไปคำศัพท์คำต่อไปเลยสถานที่แห่งนี้นะคะมีขายทั้งเสื้อผ้ามีทั้งผักผลไม้กระเป๋าสินค้าต่างๆมากมายแม้กระทั่งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะก็ขายอยู่ในนั้นเหมือนกันและสถานที่ที่เขาขายอยู่ในแอร์อาจจะมีแอร์เต็มไปหมดเลยนักเรียนลองคิดซิว่าสถานที่นี้คือที่ใดเอ่ย เป็นสถานที่ขายของอยู่ในห้องแอร์มีแอร์เต็มไปหมดนั่นคือที่ไหนเอ่ย อาจจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะคือร้านสะดวกซื้อนั่นเองเนาะ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะภาษาจีนออกเสียงว่า超市超市ออกเสียงตามผมนะคะ超市超市คำนี้แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็คือการขายของที่อยู่ในห้องแอร์นั่นเองเห็นไหมสังเกตไหมซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างจะขายของอยู่ในห้องแอร์นะคะจะอยู่ในห้างเนาะต่อมาสถานที่ต่อมาคล้ายๆกับสถานที่ที่เมื่อกี้เลยสถานที่นี้ขายของเหมือนกัน ขายผักขายผลไม้ขายเสื้อผ้ามีขายคล้ายๆกันเลยแต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไร สถานที่ที่เมื่อกี้ใช่ไหมคะซูเปอร์มาร์เก็ตขายในห้างแต่ว่า สถานที่แห่งนี้อาจจะขายกลางแจ้งหรืออาจจะกางร่มแล้วก็ขายเป็นหลายๆร้านมีหลายๆร้านเรียงกัน เด็กๆลองนึกซิสถานที่นี้คือที่ใดเอ่ย มันคือตลาดใช่ไหมคะมันคือตลาดเด็กๆเดินตลาดบ่อยไหมเอ่ย แต่ละคนน่าจะคุ้นเคยกับตลาดใช่ไหมคะเพราะว่าในนั้นมีของกินมีกับข้าวมากมายเลยใช่ไหมคะราคาบางร้านก็ยังไม่แพงด้วยใช่ไหมคะ เรามาดูตลาดนะคะตลาดภาษาจีนออกเสียงว่าชื่อฉาง ชื่อฉางทีนี้นักเรียนออกเสียงตามหนูชนะชื่อฉาง อีกรอบนึงนะคะชื่อฉาง คำนี้แปลว่าตลาดนั่นเองนะคะแปลว่าตลาดเนาะ อาจจะเป็นเราไปซื้อของเล่นไปซื้อขนมใช่ไหมคะก็ซื้อที่ตลาดใช่ไหมคะ ต่อมาสถานที่สุดท้ายแล้วสถานที่แห่งนี้นะคะมีสัตว์จำนวนมาก มีทั้งเสือสิงโตยีราฟม้าลายนกกระจอกเทศและสัตว์อื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดเลยนักเรียนคิดว่าสถานที่นี้คือที่ใดเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหมคะสถานที่แห่งนี้ก็คือซูหรือว่าสวนสัตว์นั่นเองนะคะสวนสัตว์เด็กๆไปสวนสัตว์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เอ่ย จำได้ไหม อาจจะนานแล้วใช่ไหมคะใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ติดโควิดใช่ไหมคะ เป็นช่วงโควิดระบาดเนาะเราเลยอาจจะยังไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนนะคะแล้วก็สวนสัตว์ก็ปิดด้วยใช่ไหม เรามาออกเสียงคำว่าสวนสัตว์เป็นภาษาจีนกันนะคะภาษาจีนออกเสียงว่าต้งอู่หยวน ต้งอู่หยวนทีนี้เด็กๆออกเสียงตามเราช่วยนะคะต้งอู่หยวน อีกรอบนึงนะต้งอู่หยวน คำนี้แปลว่าสวนสัตว์นะคะ สวนสัตว์นั่นเองเนาะ สวนสัตว์ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์สถานที่ที่เราเรียนไปทั้งหมด 8 สถานที่นะคะ 8 สถานที่ไม่ว่าจะเป็นบ้าน โรงเรียน โรงพยาบาล ใช่ไหมคะ สถานีตำรวจ สนามบิน ซุปเปอร์มาร์เก็ต ตลาด หรือแม้แต่คำนี้เลย 动物园ก็คือสวนสัตว์นะคะ สวนสัตว์ ต่อมาเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะคะนักเรียนเห็นไหม เขาจะมีรูปอยู่2ฝั่งเขาให้โยงเส้นใช่ไหมคะคำศัพท์เราชื่อข้างบนอาจจะผิดนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่รูปภาพและความหมายนะคะ มันคือการโยงเส้นระหว่างอาชีพและสถานที่ทำงานนะคะ เรามาดูฝั่งแรกก่อน ฝั่งซ้าย ดูฝั่งซ้ายทั้งหมดนะคะ ฝั่งซ้ายทั้งหมดเป็นบุคคลต่างๆใช่ไหมคะ บุคลากรต่างๆที่ทำอาชีพที่ไม่เหมือนกันเนาะ เรามาดูฝั่งซ้ายเป็นอาชีพและฝั่งขวาเป็นสถานที่ทำงานของเขานะคะ มาดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายคนแรกเลยคือใครเอ่ย คือคุณครูใช่ไหมคะ คุณครู เพราะฉะนั้นครูต้องทำงานในที่ไหนเอ่ย ในโรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนเราดูซิโรงเรียนคือรูปไหน โรงเรียนคือรูปที่3ใช่ไหมคะ รูปที่3 เพราะฉะนั้นเราโยงเส้นจากคุณครูไปหาโรงเรียนเลยค่ะ ที่จะมีเมฆอยู่3ก้อนนะ อันนั้นคือโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเนาะ ต่อมาอันที่2ค่ะ คุณหมอกับคุณพยาบาลถูกไหม หมอกับพยาบาลทำงานที่ไหนเอ่ย ทำงานที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ แน่นอนต้องเป็นโรงพยาบาลแน่ๆ โรงพยาบาลคือรูปไหนเอ่ย โรงพยาบาลมักมีสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมาย เหมือนเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ ดูซิคือรูปไหน คือรูปที่4ใช่ไหมคะ รูปที่4ทีนี้นักเรียนก็โยงเส้นคุณหมอกับคุณพยาบาลนะคะ ไปหารูปที่4ในด้านฝั่งขวาเลยเนาะ รูปสุดท้ายฝั่งขวานะคะ ต่อมารูปที่3นักเรียนคิดว่าคนนี้เขาเป็นอาชีพอะไรเอ่ย อาชีพอะไร เขาเป็นนักบินถูกไหม นักบินถูกต้องไหมคะ แต่ว่าเราชื่อผิดพลาดนิดนึงเนาะ พอดีว่าเราชื่อจะเอารูปสนามบินมา แต่ไม่แน่ใจว่าเราชื่อเอารูปจรวดมาใส่ทำไมนะคะ แต่ว่าไม่มีปัญหาเนาะ ให้นักเรียนขีดเส้นนะคะ จากนักบินไปหาอวกาศอันนั้นเลยค่ะ ไปหาท้องฟ้า หาจรวดยานอวกาศตรงนั้นเลยนะคะ ขีดเส้นไปเลยนะ เป็นรูปที่2นะคะ ขีดไปหารูปที่2เนาะ และอันสุดท้ายค่ะ อาชีพนี้คืออะไรเอ่ย แต่งตัวแบบนี้ แต่งชุดแบบนี้ แน่นอนว่าเขาจะต้องเป็นตำรวจใช่ไหมคะ ตำรวจเขาทำงานในที่ไหนเอ่ย ตำรวจเขาทำงานที่โรงพักหรือว่าสถานีตำรวจนั่นเองนะคะ สถานีตำรวจคืออันไหน เหลืออันเดียวแล้ว สถานีตำรวจคืออันแรกนะคะ รูปแรกฝั่งขวาเนาะ เป็นสถานีตำรวจนะคะ อันนี้ก็เป็นการบ้านของเรานะคะ หลังจากนั้นโยงเส้นกันเสร็จหรือยังเอ่ย หลังจากโยงเส้นเสร็จให้เด็กๆนะคะ ระบายสีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะ ทั้งฝั่งที่เป็นอาชีพและฝั่งที่เป็นสถานที่ทำงานเนาะ หลังจากนั้นถ้าใครเสร็จแล้ว ให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วส่งให้ในเราชื่อในอัลบั้มที่เราจัดตั้งขึ้นนะคะ โอเค งั้นวันนี้เราชื่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจสามารถทักไลน์เราซื้อมาได้เลยเนาะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอตัวลา